วิธีการอัปเดตวิทยุ frsky นะครับ มัน หลายๆรุ่นมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ วิธีการคล้ายๆกัน เปิด Bootloader ครับ กดอันนี้ แล้วก็กดปุ่มนี้ Bootloader จะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราโหลดวิธี ไอ้โหลดโปรแกรมอันนี้มาแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าเลย เข้าปุ๊บ อันนี้ครับ ดูยังไม่มีอะไรนะครับ กดที่ อีตอนนี้ เข้าที่ตรงนี้ มันยังไม่มีอะไร เสร็จแล้วเราเสียบ ยู เอส บี นี่ครับ นี่ โฟลเดอร์ขึ้นมาสองโฟลเดอร์เราปิดเลยนะครับ ย่อไปก็ได้ครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะฟ้องว่าอะไรที่ยังไม่ได้อัปเดตมั่ง เนี่ยครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ มันจะขึ้น นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว ต้องให้มันขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ขึ้นเป็นพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย ให้มันขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะรู้ว่าเวอร์ชันเราเนี่ย มัน มัน มันต่ำแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้มันต่ำแล้ว มันจะเป็นเหลืองๆ เสร็จแล้ว เนี้ย อันนี้มันมีถึงเวอร์ชัน สิบห้าจุดหก แล้วเนี่ยครับ เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกเราอัพจะอัพเวอร์ชันไหน เราก็เอาใหม่สุดไปเลยครับ แล้วเราก็กดแค่ตรงนี้ นะครับ แค่นี้ครับ นี้มันก็จะทำงานของมันเอง เนี่ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ย รอ รอไปเรื่อยๆครับ รอไปเรื่อยๆ รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ เนี่ยพออัปเดตขึ้นแล้ว เสร็จแล้ว พออัปเดตแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย จะขึ้นอย่างนี้คืออัปเดตเสร็จแล้วก็ปิดไปเลย แล้วดูตัวนี้ครับ มันก็จะเขียวมาเลย เนี่ยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ